สบายดีพ่อแม่พี่น้องบัตุขูทุกคนเด้อสมองสบอนที่เข้ามารับชมสองสาวบัวไล
สวัสดีปลุง
สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านป้าลุงทุกท่าน
หมกหมัว
ซอมิว ซอมิวเปลี่ยนเสื้อเลยเด้อบ่แม่นเสื้อคลุมเด้อพี่น้องเอ้ย เจ้าว่าใส่เสื้อคลุมคือผู้เฒ่าเลยค่ะเจ้าอากาศร้อนพี่น้องเอ้ย
นอนเลยนี่
เพิ่นเมื่อยเพิ่นไปหาเฮ็ดเพิ่นเมื่อย
พยาผลมา
แม่เพิ่นพาพาเพิ่นไปหาเฮ็ด พี่น้องว่านางมิวใส่เสื้อคลุม เป็นคือผู้เฒ่านางนั้นอันนางมิวน่ะแม่นคนขี้หลายเด้อนางมิวน่ะงามอยู่แต่ว่าเวลาเพิ่นเอาลูกกินนมน่ะมันสบายเสื้อคลุมมันมันเย็น เอาลูกกินนมก็สบาย ถ้ากิดก็นางอ้อยน้ำมันนั่นซอย เอาน้องสิว่าได้ได้สนะ
เปลี่ยนกันเอา
เปลี่ยนกันเอา
บ่นอนจากเถื่อได้หลอกล่อหลอกล่ออยู่นะ
พอก็ มือตาบ่
มื่นตาย
อืม
รับแล้วก็มื่นรับแล้วก็มื่น จนเฮารับเลย
ยา ยาอูตีมือกับมือคือ
ไกวตลอด
มันมันรับเลย
ร้อย
ชุยๆตดชุยๆนอนอาปาก
แล้วก้อยไปนะ เพราะมันยังนอนอ่ะ
พอนอนอาปากบ่
ไล่เฮ้ย
ว้า เห็นช็อตเด็ด
ตัวได้นอนแล้วได้ตัวน่ะ
มาตะ ง่อยเราเมื่อยเฮ้ย
นอนแล้วได้ตัวน่ะ
เราเมื่อยแห้งเรา
เราเมื่อยแห้งไปรับไปนอนไปขายตลาดเมื่อวานเนี่ยกับพี่น้องเอ้ย
พ่อตัวบ่ได้ยิงกันหั่นเฮ้ย
ครูซินดอกคันได้ไปวันวันซินวันผ่าน่ะก็เป็นเป็นเลาะบ่เป็นอันหนึ่งกันอันหนึ่งกับรถเพิ่นน่ะ
ว่า
กินบ่อ้อยกินบ่อันนี้ กิน กินบ่
อันเมื่อวานนี่ไปรถหัวสูบเอาถือสูบอันล่มไปนำ สูบติดรถ ไปอันหุ่นแววในใช้สูบในหันมัน แบบว่า ยากเอาออกเลยพี่น้องของตลาดก็หลายมันหนัก เพื่อสิเอาออก
เอาเลยนี่
อืม เพื่อสิเอาออกเพื่อสิโคตรออกไม่เป็นของง่าย มีแต่สูบลมไปน้ำสูบไปตลอด จนมันได้มาเปลี่ยนใส่ มาใส่ใส่แล้วเพนยังมาว่างัดใส่อีกโว้ย ตากะสิรับ
ดอกมันนอนเงี้ยงนอนเงี้ยงบาดมันอยากเอาขึ้นก็เอาขึ้น
แม่ตาเพื่อสิเลย เพื่อเพื่อสิเลยไปพูดแล้วเนาะแม่ เลยไปห้องหมอพูดแล้ว อากาศก็เอาแต่เช้า
บอกไม่บอก
ใบไม้ก็จะสิบติงพี่น้องเอ้ย หอน
อะไร
ไกลขึ้นเฮือนเลย
จะขี่ไปทันใด
ใบไม้แล้วก็จนสิบติง มื้อนี้นั่งมิวคนกินข้าวก็แกงเฮ็ดละโงะพี่น้องเอ้ย อันครั้งแรก
ใส่เลยคิด
ของปีได้กินอันข้าวแกงเฮ็ดละโงก
มึงจะได้มึงได้ล่างขี้ใส่โลด
เขานั่งกินบ่แซ่บนะมันฮ้อน มันฮ้อนมันหนจักปีสังพิยา เขาว่าพ้นสิตกได้ยายมื้อนี้
มันจะแค่ไหน
ฮะ เขาว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์นึงจักสิตกฮ้อนเฮาหรือบ่
จักแล้ว
เขาบอกมื้ออื่น
มันหอดบ่
นี่แต่เขาเจ้าเว้ามื้ออื่นเก้าสิบเหรอ
อืม
ตกกันยังไค พอสิได้ตกกาย
มันได้
กะเฮานะยังบ่พออยู่
โอ้ยอันนี้แห้งบ่พอแล้ว
ได้จักตาพอสิบตาบ่
หักหอดเจ็ดต่อตาแปะก็บอก
แปดแปด แปด
เปตาพัดดูเจ้าพัดใหญ่
ช่อง ช่องสมัยมีแต่หายเงา
อืม
แปดตาก็ยังบ่พอดอกสิเอาลงอีกจัก สามสี่ห้าตาหั่น
จะหนีไปหอดได้อีกแล้ว
เนี่ยได้สิพอ
ไปเพื่อใกล้เนาะ
อ้าวท่านหน้าเขาไปสูดหน้าเขาใหญ่เลย
หายเท้าลกป่าเด้
อืม
สิพอสิ
ตกบนหา
ไก่สิฮอดเวลาดำไห้ดำนาพี่น้องฝนก็ยังบ่ตก ฟ้าฝน ชลทานก็ยังบ่ตกมา
แข่งกันเลย ตา เตะชิกุกมันใหญ่เตะชิกุก
เลือดออกใหม่นี่ก็ได้ไปดำแล้วเนี่ย
ฮะ
เต็มกุกมันใหญ่
เลือดออกใหม่นี่ก็ได้ไปดำแล้วเนี่ย
ได้
บ่
ที่
อืม
ต้องไปบ่
เตะยามใหญ่
จักแหล้ว
มึงลงคนเดียวเลย
ไปหุ่มผึบมือเดียวก็เห็นบ่อนก็แหละ
บ่ยากแล้วล่ะนะ
มือตาหกข้อ
ใครดอกเรามีน้ำ น้ำน้องเราบ่ คันมีน้ำกับใคร
ค่อยมาเราค่อยมา มันนอนอะไรจะค่อยมา
ปากมัน
เสียไปแล้ว ต้องมีมีแล้ว เพราะเขาประจำควาย งัว ไปประสาทหนาบิดคิงเลย หนา หมดเลย
บิ๊กคิงง่อยง่อยพี่น้องเอ้ย
อย่าทิ้งก็บิดคิงหมดแล้ว
ผู้นี้เพิ่นใส่เสื้อใหม่ได้น้องน้ำเว้ย หากะใส่มื้อนี้
น่ะ
แต่ละมื้ออยู่ก็ใส่อยู่แต่ว่ามันอากาศมันแบบว่ามันร้อนมันเอา เล็กน้อยหักเอาผ้าปกเอา อยากใส่ให้อยู่สุดอันสุดสามสุดงามๆน่ะก็บ่ได้ใส่ฮ้อนมันอันนั้นต้นไหนแห่งนา ขาใส่ว่ายามหนาวว่าซะ หักใหญ่ผู้ที่เป็นกระโปรงด้วยเนาะมิว
เดียว
<laughs> คือว่าได้ยินว่า เอฟ ซี ตัวใด เอฟซี
ก็มาก่อนไป
อันสิฝากอยากฝากเครื่องอยากฝากเครื่อง
จะก่อนจะไหน
อยากฝากของเขาจัก เอฟ ซี คนไหน
แต่เทศนะ
กระเพาะแค่องค์อย่างนี้นะ
อีหยัง หมออ้อย พี่อ้ายมันอัน <laughs> มาไถนาให้
ค่าค่าไทย
ขาด
ไทยน้องชายไทยแต่ว่านี่ก็พ่อ
อืม
พ่อแล้วก็
โอ้ยสาวอ้อยสิได้พี่อ้ายเลย
พ่อก็พ่อ
ใครรอบได้ยอมนะ
อ่ะ สาวอ้อยสิได้พี่อ้ายแล้ว
มาแล้วก็หมอก็บ่มาผู้เดียวได้ สังเกต
<laughs> ห่วย ก็ก็อยากมีหมู่อ่ะ แดดก็แดดแดดพิลึกพิโลพี่น้องเอ้ย ไปไสมาไสก็ลำบากลำบน คือแดดพ้นสิตกนะแม่
คืออยู่เรื่องเรื่อง
คือเรื่องเหลืองหั่นน่ะ
อันนี้ตกเนี่ย
เฮาว่าพ้นสิตก
ฮอดจะเหมือนจะเมื่อเลย
ฮ้อนบ่มีแล้วฮ้อนตับสิแตกเลย
ขึ้นหนึ่งห่อห่อห่อ
<laughs> ฮ้อนพิลึกพิโลแล้วบ่มิดนะ
เปิดพัดลมยังก็ห่อ
ฮะ
เปิดพัดลมยังก็ห่อ
อ้าวพัดลมปลอมซะนะ พัดลมปลอม
ไอ้เด็ก
บ่บ่ยอม ข้าหน้ากันหนึ่งของข้าเหย้าแหละ
อีกสี่หมื่นนะเนี่ย อีกสี่หมื่นนะ
บ่ เห็น
มาลิ
เตะเตะที่เขาไปโรงเรียนบ่เห็นซ้ำ
เอาหลานน้อยซอยนางมิว เนี่ยใส่เสื้อใหม่ใส่อัน มึงเนี่ยถุงมือเพิ่นกันพี่น้อง
อ่ะ
มือเพิ่นน้อยกับถุงมือได้เนี่ย
อัน
ไปให้
หน้าไม่น้อยใช่ไหม
นอนสวย
เตอเลย
ครึ่ง
ๆใส่เครื่อง
ต้องดีเบิ้ง
ใหม่
กินเลย
โอ้ นอนอาปากกองป้องกองป้องอยู่
ก็พลังที่มันบ่กิน
ใส่หมวกได้ไหมนี่
อันนี้อัน ลูกอันบางหามันใส่เสื้อใส่ถุงได้
กินเลย
อืม
อันนั้นปะคนนั้นนะ
อืม
อันนี้จะยันออกหมดแล้ว
คือดุดม
อันนี้มีแต่ยันกับยันดุดขึ้นอย่างเดียว
มันใหญ่เลย
มันมา
อืมมันมันมัดมันเหาะมันหน ให้สิบ่เหาะ
จังว่านี่ให้จนแหล่
อีหลี หายจนแข็ง เพราะมันก็แนวนั้นนี่ติ มาหาตะกี้นะ มันดื้อตะกี้นะ แล้วไผกะ เห็นไผในขุมเฮาอีแหล่น อีแหล่นนั่นน่ะแม่ที่ว่าซื้อสักแหล่นสักแหล่นเลยนะ
เป็นหยัง
ให้ นะแม่
อีนี่เนาะ
ให้จนว่า เอาน้ำพูดเอา
ตูน
ตูนก็เป็นบ่ให้กัน
ให้กัน
อืม
จะมีพูดน้ำใส่เนาะ
อืม
เป็นแค่ กัน
อันนี้บ่มีไหกั้น ไหหนาแดงขึ้นไปเลย
คือผมก็คนรักและ
ใช่หรือบอกมันแดงมันใกล้หดแหละ
อันอ้วนเป็นหมกหมิกแห้งเลย
หายมันก็แหละหน้าดำขึ้นเลยเจ้าเอ้ยท่านอยากเลยบ่ทันใจแล้วหน้าแหละหน้าดำขึ้นเลย
ไอ้เห็นได โอ้ยจะเหม็นโพอขังเนาะ
อืม มันหึนขึ้นหน้าเลยแหละ
อืม
อันเดียวก็โลด หน้าแดงตาดำขึ้นโลดแหละ
อืม
อันบ่ทันใจ
พ่อไป พ่อไปนะเขาได้หายแล้วมียังละมือจะตีถิงโลก
อันเดียวก็กระเพาะเลยไวลอย โอ้ย
ใครแต่เป็นผู้ชาย
อืมกันเป็นผู้ชายสิมาตีกับกระเพาะแล้วแหละนี่
ตีกันกับพ่อไปเลย
อืม พี่น้องตลาดน้อยมากเลยพี่น้องเอ้ย โห
เอาเพื่อน
หากระหอดเทือนหนาดำตาแดง
ฮอนฮอน
นี่แหละคนสู่เพื่อครอบครัว
หาก็หอกกันเนี่ย
หากระเว้าควันใหญ่ไม่ใหญ่
เอาไป
ไม่ใช่คนที่พอมัน บนไทยเลยทำเขามัน
อีกได้หน่อยมันจะคือพอมันว่าซั่น โอ
กระปุกกระปุกกระเตีย
้ย เบิดบ่
อยู่ในเฮือน
เบิดบ่
อยู่ในพุ่นเลยอีลุยอำละบิ
เนี่ยอยู่
ยังยังอยู่ โอ้ยตลาดแหล่หลายพี่น้องเอ้ยบ่ตีแหละ
เอาสมุดมา
ตะกี้อันมื้อตำอิดนั่น
แม่
จนบ่พอกัน
ไปกับผม
อันนั้น
อยู่อัน
จนบ่พอกัน
ลุยเอามันมา
ชื่อว่าแนวใดซะนะ
กินยัง
โหดโพ ขายบ่เบิด มีหยังสิบแตก
มาว่าขึ้นมาคุณ
อยู่นะ
เอามาลูกกูกระเด
ก็ของมัน
เป็นหยังอีกเลย
กินน้ำเย็นบ่
รถเป็นหยังอีก
สิบแจก
ฮะ
สิบท้องแจก
ขีบธงแตกพี่น้อง
เออห้องเฮาก็แตะคือกัน
ต้องใช้เงินรถ
นั่น สะอ้อยว่าสงสัยเงินลดว่าซั่น
เงินในเดีย
สิบ สิบธงบาตาแตกว่าซั่น อ
ธงชื่อมือซองเขามันก็เลยแตก
ื ม บ่เอานะใส่อนวดใส่
น่าจะ
อนวดกับเทียนนะใส่ คันมีวัสลีนก็เอาวัสลีนใส่ก็ได้
ไม่บอกใส่หนู
นวดยาย มันจังอันแบบว่ามัน
ไปสลิงเฮาก็มีเทียนก็มี
เขาของเราเอาอันนั้น
ไปมาไป ในหนึ่งไปวัสลีนไป
ถ้าใส่อันนี้ฮะ
พัสลีนในเชิงดิดิเอ๊ะ
ไปไปไป
ให้เราปุ๊บเลย
ไป
นี่ถุงขาวนี่
มันมี มีใส่น้ำมันจักร
ไม่ใช่
ไปขาย
นิ้วขึ้นมาแล้วนิ้ว
หูสิบลายจนว่าสิบทงแตก
เออเอาครีมหน่อยนะ
ขายกับขายบ่เบิดแถมสิบทงมาแตก
เมื่อยแห้งอยากนอนแห้ง
นั่น
ขี่รถมาอยากสลามสลามนะ
ขายแต่บ่รับใน
ยึดอย่างเดียว
รับในก็จะเป็นจักเถื่อเลย
อ๋อ
ผ้ารถล่มก็จะเป็นจักเถื่อเลย
แขนเปิดเบิดฮะ
มีแต่เป๋ว
จะแปะ
เพื่อลูกสิใหญ่นะตา
โอ้
จังไหนแต่มึงรถในพื้นที่อย่างก็ตุ้ยก็ตุ้ยเอ้ยป
แห้ง
ลาตลาดก่อยแล้วอ่ะ
จีเออ เออ ไปแต่สั่งเด้
แห้งกับ แห้งกับบ่อยากยึดแต่ละ
อืม
กันยึดถึก
ท่านแม่ บ่มีน้ำนมแท้
เพิ่นกินนมเพิ่นกินขนม
กินอิ่มเด้อ
สมัยองุ่นนี่เนาะชู
อืม
ผู้นั้นมาผู้นี้มาก็เล่นแล้ว
บ่ต้องห่วงเอาให้กินอย่างเดียว
เล่นลัด อืม
บ่มีเงินก็ยืมเอา
เซ็น
บ่มีเงินก็เอาตลาดก่อน
เซ็นไว้ก่อน ไอ้ร้อยไปเซ็นก่อนอยู่นะครับแมงวันนะ โอ้
น้องเกลไปเซ็นน้องเกลเลยนอน
นอน
แม่ไปเลย
อยู่นำแม่
ไปสิ
ฮะ
ไปกับไป
เบิ่งพี่น้องของเรือได้นี่นะ
ของเรือแบ่งแหนป้า
จักมก
ที่ว่าในได้ซะพี่น้อง
จักมก
ไก่น่ะก็เอาไว้
สาม
เนี่ยอ้อยให้อ้อย
โอ้ ย
แบ่ง
อืม
แบ่งแหน
อืม
โหดโพหนนะมา
คน พี่น้องพี่น้องเอ้ย
มา มาผัดมาแบ่งให้กันพะนะ
อืมอ้อย อ้อยยังเออ
โอ้
คนละมก
ว่า
ให้ป้าอัน
ป้า
เด่น
ยังก็เอาไว้เราชูเนี่ยมันได้ขายได้ก็เอาไว้ขาย เบื่อจะว่าขายได้บ่จัก
พวกแนวกินนี่ขายมันบ่ได้
กินอย่างเดียว
เที่ยงใกล้ช่องโมงกับบูดแล้ว
น่ะ
ที่เมื่อวานนี่
ใครได้แต่มีคนซื้อ
แม่หมออ้วนเนี่ย
คือว่าแล้วเราไปหลับเขามาขายพี่น้องเราบ่ได้เฮ็ดเอง
แม่
โอ้
คันเราเฮ็ดเองยังสิว่าฮู้ว่ามันสิ
แล้วว่า
แม่น
เสียมันสิอิหยังตอนใด อิหยังยานางเขาเอามาแต่พุ่นเบิกหลายเป็นกระสอบพู้
เนี่ย เอาไว้ใส่
เอามาแต่บ้านนั้น ไปอันบ้านอันนั้นเด้พากันไปเมายานางเขานี่
นะ เนี่ย
โอ้
อ่ะไปอ้อย
ย
มกกระจักมกไปมกปลาดุก
ไง
มาอ่ะ
ยังเอาใหายอยู่
จัก
อ่ะ
มกปลาดุก
แบ่งกันคนละอย่างคนละ
อ้อยเอา
อืมเห็นว่าในได้สุ
อย่าง
แบ่งหั่นน่ะพี่น้อง
ไม่น่านี่เราก็นั่ง
มาขายบ่เบิดก็ต้องแบ่งสิว่าได้ได้เสีย
นี่เราทุ่งใหญ่
ยานาง
นี่เลย
เออเอามาพร้อมกันนั่นแหละ
อ้อยก็ไปคือกัน
เอาเจ๊
อืมอืม นะ
อ่ะอ่ะ
จ้าบ่
อ่ะ
โหด